สวัสดีค่ะนะคะ อยู่กับน้องสายป่านคนเดิมเช่นเคยค่ะ ห่างหายกันไปนานคิดถึงกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ วันนี้เรามีสินค้าดีๆ มานำเสนออีกเช่นเคยค่ะสำหรับคุณลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาชุดเครื่องเสียงนะคะ ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ อยากลองคาราโอเกะเอาก็บอกเรา เอาไม่เขาโทษ หนึ่งสองสามใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ คุณลูกค้าได้ชุดเครื่องเสียงได้ชุดคาราโอเกะร้องเพลงกันหรือยังเอ่ยวันนี้ขอนำเสนอชุดนี้เลยค่ะ ในราคา 25,900 บาท โอ้โห บอกเลยว่าเป็นราคาที่ไม่แรงนะคะ จับต้องได้สบายกระเป๋าคุณพ่อบ้านแน่นอนค่ะ ในเซตนี้จะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เซตนี้นะคะที่ให้ไปนะคะ ตัวเบสก็จะเป็นเบส 18 นิ้ว BV นะคะแบรนด์ SC ของช่างชายนะคะ2ใบให้ไปนะคะ ส่วนตัวกลางที่ให้ไปนะคะเป็นกลาง AB 12.1 นะคะ2ใบ ส่วนดอกนะคะก็จะเป็นกลาง 1 ดอกแหลม 1 ดอกให้ไปนะคะ2ใบในเซตนี้มาดูในส่วนของชุดปรุงเสียงนะคะ เซตนี้ที่ให้ไปก็จะเป็น Power นะคะ D600 CR 1 แท่น ชุด mix ก็จะเป็น Mix Proplus LX-6 นะคะ ฟังก์ชันก็นะคะเหมือนเดิมค่ะ volume นะคะเบสกลางแหลมปรับได้ตามใจชอบนะคะบลูทูธนะคะแล้วก็มีช่อง USB สามารถเสียบไมค์นะคะได้ถึง 4 ช่องเลยนะคะสำหรับ mix ตัวนี้นะคะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เรายังมีไมค์สาย Kevlar ตัวนี้ให้ไปอีก และมีสายสัญญาณอีก 1 เส้นแถมให้ไปอีกในเซตนี้ สายลำโพง 5 เมตรอีก 1 สายนะให้ไปอีก โอ้โห บอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มเลยค่ะในเซตนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ
ไม่ลืมส่งใจไอ้ใจใจไอ้ใจมาเศร้ามาไล่ลืมส่งหรือไปลงคนยอมจะลืมน้องผู้อ่อน ใจลอยไปกับสายลมหวนขึ้นลมพัดทวนบอกข่าวคนไทยเพราะว่าแค่ที่ไอ้เคยห่วงหาวันนี้มันลืมสัญญาไปป่าละไรแต่บอกกันไอ้บ่สนใจแต่บอกกันไอ้บ่สนใจเราแต่จะตัวไปก็แก่โชยรักคนพุทธตามาโอ้ยคนพุทธาตามาโอ้ยพอเขาไม่เขายอมมาลืมน้องผู้อ่อนไอ้เพชรน้อยมาลาไปไอ้คำว่าจีบในบ้านหลวงอันมันหลงคงไม่คงคงไอ้ของเราเจ้าก็คงฝักเตียคงไอ้ของเราเจ้าก็คงฝักเตียยันกับเมื่อละไอ้ก็มาแก่ หรือว่าแกกันน้องพี่คนไกลหรือว่าแกกันน้องพี่คนไกลลาอะไรสองทางก็ไม่ใช่ว่ามาพอ มาเอาพี่ชาย บ่มาพอ เดี๋ยวหนูจัดให้อีกรอบนะคะสำหรับชีวิตเมียเช่า เดี๋ยวหาจะเข้าสักวันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังเสียงไปแล้วนะคะ ถูกใจคุณพ่อบ้านกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ในเซตนี้นะคะ ในราคา 25,900 บาทนะคะ คุณลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัด หรือว่า อยากเข้ามาชม อยากเข้ามาฟังเสียง หรืออยากมาเพิ่มเติมสินค้าก็สามารถเดินทางมาได้ที่นี่ บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดสาขา 2 นะคะ ในเซตนี้นะคะก็จะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเซตนะคะที่สามารถรับงานได้เลยนะคะ หากคุณลูกค้าอยากอัปเกรดนะคะ ให้รองรับงานที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมสินค้าได้หรือจะเป็นลำโพงชุด mix นะคะ ชุด rack นะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมได้นะคะ เดินทางมาได้ที่นี่เลย บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดนะคะ เรามีเซลล์สุดหล่อนะคะ รอให้บริการอยู่ ฝากไว้ด้วยค่ะกับอีกหนึ่งเซตอีกหนึ่งชุดเครื่องเสียงนะคะ ในราคา 25,900 บาทต้อนรับปีใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นสินค้าดีๆตัวไหนอีกนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้น้องสายป่านก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดี